สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะวันนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครอยากได้คัดน้อยๆเน้นๆนะฮะฟันเม็ดเดียวข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าบ้านเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับสำหรับในสูตรในหวยในวันศุกร์นะในศุกร์ที่แล้วนะครับศุกร์ที่แล้วนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะอ่ะในงวดที่แล้วก็วันพุธก็เข้าเนาะในที่ใน41นะฮะ เนาะ เสียดายนะผมชอบ2นะในงวดที่แล้วไม่มานะมันเป็น1ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะเนี่ย42ออกมา41นะฮะ ก็รอติดตามในวันพุธแล้วกันนะครับเนาะย้ำว่าสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะ โอเคนะฮะก็มาดูในหวยลาวนะครับสำหรับในวันศุกร์นะศุกร์ ที่แล้วนี่ก็จะออกไปศุกร์ที่22 05 68 ก็ ใช้ได้นะครับเฉพาะในวันศุกร์นะสำหรับในสูตรนี้ก็มาทั้ง05ตรงๆแล้วก็6886ไปในที่ในตัวกลับนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะวันศุกร์ที่29นะฮะเนาะศุกร์สุดท้ายของเดือน สิงหานะครับยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับมาดูว่ามีสูตรไหนกันบ้างนะครับสำหรับในหวยวันศุกร์ใช้ได้เฉพาะในวันศุกร์เท่านั้นเด้อนะครับสำหรับในสูตรนะฮะ ในสูตรแรกกันก่อนเลยนะฮะก็จะเป็นในสูตรนี้สูตรเลขวิ่งนะครับ3ตัวมา1ตัวนะฮะก็หลังๆนี่ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วศุกร์ที่แล้วนะฮะก็จะเป็นในที่6ตัวออกไปเนาะก็เป็นในที่ใน05 05 05 6 8ก็มี6มา2ศุกร์เลยนะติดๆนะฮะ ซึ่ง ถ้าได้ดูตามสถิติแล้วก็ มาใน หลัก10 7 8 9ในครั้งก่อนไม่เข้านะแล้วก็0มาในหลัก10 9 0 5 6 7 5 6 4ส่วนมากนะครับก็มาในหลัก10เนาะวันนี้ไม่เข้าเนาะ ใช่ส่วนมากมาในหลัก10นะครับในสูตรนี้หวยวันศุกร์ก็จะเอาวันศุกร์ก่อนหน้านี้นะฮะเนาะแค่เอาในที่ หลักหมื่นกับหลักพันจับบวกกันแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่2นะครับ0บวกกับ5ได้5 5บวกกันกับ2 5บวกกับ2ก็จะเป็นในที่ได้7งวดก่อนได้9ก็จะเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้ม ได้แล้วนะครับสำหรับในเลข เด่นนะครับในสูตรนี้6 7 8ก็ ในหลัก10นะเท่าที่ดูสถิติในที่ในเมื่อกี้ ถัดไปนะฮะก็จะเป็นในอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับในสูตรเลขวิ่งเหมือนกัน สูตรนี้ก็บนเหมือนกันเนาะงวดที่แล้ว 05 ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อใครกดไลค์ในคลิปนี้ขอให้โชคดีถูกหวยลาววันศุกร์นี้ด้วยกันนะครับนั่นแหละเน้นบนก็มาบนนะฮะในสูตรนี้ มาในที่ใน8ครั้งก่อนก็012มา2บนครั้งก่อนก็901มา0บนแล้วก็มา1บนเนี่ย นะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะสลับในวันที่29นะครับสลับในสูตรนี้ง่ายๆเลยนะฮะก็จะนำในที่ในหลัก แสนกับหลักหมื่นจับบวกกันแล้วก็มาบวกกับหลักร้อยนะครับ0บวกกับ5ได้5 5บวกกันกับ5เป็น0ก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มอ่ะก็จะได้ในที่ใน901 901นะครับสลับในที่ในบน อ่ะได้2ชุดแล้วนะฮะก็เท่าที่ดูแล้วมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ สูตรหนึ่งก็คือจะไปเอาในที่ ในหลักร้อยนะครับ ร้อยงวดก่อนหน้าแล้วก็มาเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับนี่ ล่าสุดก็คืองวดก่อนเนาะ5เนี่ย ไปเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ย หาในงวดนี้ก็ข้ามไปเอางวดนี้เนาะเนี่ย เห็นไหมครับมันอ้อใกล้เคียงกัน95มา05นี่ก็มาในที่ใน5มา5มา6เลยเนาะ เนี่ย ข้ามงวดอันนี้ก็เหมือนกัน8 7 8 9นี่ก็มา9นี่ แล้วล่าสุดหาในงวด29ก็ต้องไปเอาในผลของวันศุกร์ที่15นะศุกร์22ไม่เอาเอาศุกร์15แล้วก็คือหลักร้อยนะครับก็จะเป็นในที่ใน6 6ก็จะเป็นในที่ใน5 5 6 7 5 6 7อ่ะก็จะได้ในชุดทั้งหมดแล้วนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็คือ2สูตรนะครับแรกเนี่ย มาจับกันกับในหลักร้อยเมื่อกี้เนี่ยมันก็มานะครับเพราะว่ามันชนกันเนาะในงวดที่แล้วมันก็เลยได้ไม่กี่ชุดนะฮะเนาะ ส่วนในล่าสุด ชนกัน6กับ7ในสูตรนี้ ก็เอาเป็นชุดเด่นแล้วกัน6นะ อันนี้น่าจะเป็นหน่วยเนาะก็ให้เป็นหน่วยแล้วกัน6 6 9 6 0แล้วก็6 1 7 9 7 0แล้วก็7 1เนี่ยนะครับ6ชุด เด่นนะฮะส่วนตัวรองก็มี8กับ5เนาะถ้าเกิดว่า9 0 1เหมือนมานะครับเนาะก็จะเป็นในที่ใน5 5 9 5 0แล้วก็5 1 8 9 8 0แล้วก็8 1นะครับ หรือเอาสูตรนี้มาจับกันกับสูตรนี้เนาะถ้าสูตรนี้มาจับกันกับในสูตรนี้เพราะว่า งวดก่อนมันออกเลขเดิมเนาะ มันจะออกเลขเดิมอีกไหมเนี่ยศุกร์ก่อน ศุกร์ย้อนไปศุกร์ล่าสุดที่ออก05ที่ออกแบบนี้มันก็หวยวันศุกร์ก่อนหน้านี้เนี่ยมักจะมี4 7 4 2เนาะ หลังๆนี้ก็มี4 5 6เนาะหลายศุกร์แล้วเนี่ย มี5มี4มี5มี6มี4มี6 4 6 5 4 5 6 4 6เนาะ นะติด4 5 6แล้วกันนะครับสำหรับในหวยในวันศุกร์ถ้า4 5 6ถ้าชุด4 5 6จะมาเนาะ ชอบตัวไหนก็นำไปจับกันเลยเด้อนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะถ้าย้อนไปดูในสถิติเมื่อกี้นี่มี4 5 6นะครับเนาะที่น่าสนใจเลยก็จะเป็นในที่ในนะครับอาจจะเป็นในที่ใน0 0จะมาอีกนะแล้วก็1หรือ9เนาะ4 5 6 7หรือชุด8ก็ได้เนาะแต่เอาแค่นี้เลยเนาะเนี่ยชอบชุดไหนก็นำไปจับแล้วกันนะครับถ้าชอบน้อยๆชุดก็นี่เลย6ชุดนะครับเนาะถ้าถามผมว่าอยู่ในนี้นะฮะชอบตัวไหนนะครับเอาสัก2ชุดนะก็ชอบในที่ งวดก่อน05นะครับ มันก็ใกล้เคียงกับในงวดก่อนก็ต้องเป็น4 4 7นะฮะชอบ47ชอบ47แล้วก็จะเป็นในที่ใน นะครับ80นะ2ชุดนี่แหละนะหรือนะครับเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ไปดูในสรุปกันได้นะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าบ้านเข้าไปรับแนวทางกันได้นะก็ขอให้โชคดีให้เฮงปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ